ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟินเฟน channel นะครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็คลิปนี้พามาชมนะครับผม รถขุดนะครับ KOBELCO นะครับผม SK 200ผมก็ SK 210 LC -8 Super XM นะครับผม ตัวนี้เป็น boom arm ยาวนะครับ เป็นการตัก ดินนะครับผม ขึ้นโกยขึ้น แท่นนะครับผม ตักใส่ด้านบนนะครับ ก็เนื้อที่ที่ถมนะครับผม3 ไร่นะครับผมสูง 6 เมตรนะครับ เป็นงานลอกหนองนะครับผมเหลืออีกเยอะอยู่นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น roller 8 ลูกนะครับผม ใบแท็ก 80 เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 22 ตันนะครับผม เครื่องยนต์เป็น JO5E นะครับผม 150 แรงม้านะครับ ยกมือคีดีแล้ว <laughs> เลยแค่นี้เบียดไปนะ ก็ตอนนี้เป็น10 ล้อนะครับผม ไฟเตอร์นะครับ ก็เป็นการถอยเทลงหลุมนะครับผม แล้วก็ตักโกยขึ้นนะครับ ก็เป็นดินขี้โคลนนะครับผม ก็จะหนืดนะครับผมไม่สามารถขึ้นชั้น2ได้นะครับ แต่ก็ถ้าเป็นดินปกตินะครับผมขึ้นเทชั้น2ได้นะครับ โอ้โหขับยกนะครับผม <laughs> มั่วไปเลย ก็ คันนี้นะครับผมเป็น SK 210นะครับ คันข้างหลังนะครับผมเป็น SK 200-5นะครับ ก็คันที่ ยืนอยู่ด้านบนนะครับผมเป็น SK 120นะครับผม รุ่น5เหมือนกันนะครับ ก็ตัวน้อง ตัว boom arm ยาวนะครับ ตัวนั้นก็เป็น SK 200-5เหมือนกันนะครับผม คันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น SK 200-10นะครับ ก็คันนู้นเป็น SK 200-5เหมือนกันนะครับผม ตัวนั้นน่าจะ ล้อนำหลุดนะครับผม เล่นกันแล้วครับผมงมงับงมงับเลยครับ <laughs> แก่แดดครับผม แดดฮ้อนแห้งครับผมมื้อนี้ น่าจะ30ไปปลายองศาพุ่นแหละครับผม36 37พุ่นแหละครับ Super X โอ้ ดีฟนะครับผม ก็เป็น FM 2524นะครับผม <laughs> ดีครับผม ติดครับผม เรียบร้อย ติดซีรีส์เลยแล้ว ก็ติดนะครับผม สองเผาก็ไม่รอดนะครับ เป็นตมนะครับผม เสียดากนะครับผม สวัสดีครับ